เดอะซาร์ เดอะซาร์ ข้าเรียกเจ้า
สเตปเปนวูฟ เจ้าเริ่มต้นค้นหาหรือยัง
โลกนี้แตกแยก พวกเขาเป็นสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์ไม่พัฒนาและสู้รบกันเอง แตกแยกเกินจะรวมเป็นหนึ่งเดียว เจตจำนงเสรีของมันจะหมดไปเหมือนกับโลกอื่นๆสร้างความเชื่ออย่างแน่วแน่อย่างเดียว ให้รับใช้เขา
แล้วกล่อง Mother Box ล่ะ
ข้าเจอ1 ใน 3แล้ว กล่องที่ตื่นขึ้นและเรียกหาข้าอีก2กล่องยังคงหลับไหลอยู่แต่พวกพาราเดมอนรู้สึกได้ว่ามีมัน พวกมันมี ค้นหาและจับกุมเชลยผู้มีกลิ่นอาย ขณะที่ข้าสร้างฐานที่มั่นในนามอันยิ่งใหญ่ของนายท่าน
ใช่ สเตปเพนวูฟผู้ทรงพลัง ซึ่งคงได้เป็น มือขวาของนายท่านผู้ยิ่งใหญ่ แต่ผิดพลาดเพราะความทะนงในตัวเอง
เดอะซาร์ ข้าคุกเข่าต่อหน้าท่าน ได้โปรดวิงวอนนายท่านขอให้ข้าได้กลับบ้าน หลังจากข้ายึดโลกนี้ให้นายท่านแล้ว
เจ้าทรยศเขา ครอบครัวของเจ้า
ข้าเห็นความผิดพลาดของตัวเอง ข้าสังหารผู้หวังชิงบัลลังก์ของเขา
เจ้าต้องยึดโลกให้นายท่านอีก50,000โลก เขาจะฟังคำวอนของเจ้าเมื่อเจ้าจ่ายหนี้แล้ว
ข้าจะหา Mother Box ทั้งสามมารวมกัน ไม่มีผู้พิทักษ์ที่นี่ ไม่มีแลนเทิร์น ไม่มีชาวคริปโตเนียน โลกนี้จะต้องพ่ายเช่นเดียวกับโลกอื่น
เพื่อดาร์กไซด์
เพื่อดาร์กไซด์